සම්මා සම්බුද්දස්ස. නමෝ තස්ස භගවතෝ අරහතෝ සම්මා සම්බුද්දස්ස. නමෝ තස්ස භගවතෝ අරහතෝ සම්මා සම්බුද්දස්ස. එවං මේ සුතං ඒකං සමයං භගවා කුරුසු විහෙරති කම්මාස්ස ධම්මා.
อันที่จริงในการปฏิบัติ ปฏิบัติการปฏิบัติถ้าเรารู้จัก รู้จักแนวทางหรือว่ารู้จักวิธีการ ปฏิบัติ
භගවා භික්ඛු
มันไม่มีอะไรพูดมาก ไม่มีอะไรต้องพูดกันมาก
පදන්.
ที่พูดกันมากเพราะคนที่ยังไม่รู้แล้วก็ไม่ไม่ได้ปฏิบัติ ไม่ปฏิบัติมันก็เลยเกิดปัญหาสงสัยอะไรหลายๆอย่าง แต่ถ้าเรารู้หลักในการที่จะดำเนินในการที่จะปฏิบัติ มันไม่ได้มีอะไรมากในการปฏิบัติ ขอให้เข้าถูกทาง รู้จักวิธีการแล้วก็รู้จักแนวทางในการดำเนิน มันจะค่อยเลื่อนไหลไป ถ้ามีปัญหาก็มีปัญหาเกิดขึ้นจากการปฏิบัติก็ไม่มากนะพูดกันไม่มาก มีปัญหาในจุดใดก็แก้ไปทีละจุดทีละจุด มันจะ ไม่ได้พูดไม่ได้คุยอะไรกันมากมันเป็นเฉพาะบุคคลนะ แต่เบื้องต้นนี่ต้องทำความเข้าใจกันบ้าง แต่ถ้ารู้จักวิธีปฏิบัตินะแนวทางในการปฏิบัติ แต่ตามที่อาตมาได้ปฏิบัติมาศึกษามาจากครูบาอาจารย์หรือฟังครูบาอาจารย์สอนมาหลายๆอย่างประมวลเลย ประมวลสรุปลงในการปฏิบัตินะ ทั้งหลายทั้งมวลทั้งหลายทั้งปวงที่ท่านสอนไปแสดงไป ก็อย่างว่าเป็นการปลุกศรัทธา ให้ผู้ที่ยังไม่มีศรัทธาอยากปฏิบัติ เบื้องต้น อยากออกมาปฏิบัติแล้วก็มาปฏิบัติ แต่เมื่อมีศรัทธามีความพร้อมทุกอย่างแล้ว ที่จะปฏิบัติไม่มาก ที่ที่เราจะปฏิบัติที่เราจะศึกษา ถึงแม้ว่าตำรับตำราพระไตรปิฎกจะมีมากมาย แต่ถ้าเรามาศึกษามาทบทวนมาพิจารณาแล้ว ตำรับตำราต่างๆก็ก็เอาออกไปจาก กายวาจาจิต ของเราสามอย่าง เขาไปบัญญัติเป็นภาษา เพื่อจะเอามาทำความเข้าใจกับบุคคลที่มาศึกษา เอามาทำความเข้าใจเป็นแบบเป็นแนวทางในการแนะนำกันเฉยๆเหมือนกับมากนะเหมือนกับมากหลายอย่างหลายประการ แต่ว่าเมื่อเราศึกษา หรือว่าจะมาปฏิบัติจริงๆมันไม่มาก ศัพท์ภาษาต่างๆตามตำรับตำราก็บัญญัติออกจากกายวาจา เป็นอาการของมัน แต่ถ้าเรามารวมมาปฏิบัติเราก็มารวมสติ มารวมสติคือความระลึกได้สัมปชัญญะความรู้ตัว เอามาลงไว้ที่กาย เอามาลงไว้ที่กายก็เท่ากับว่าเราได้ศึกษาเรื่องของกาย มันจะเห็นหมดทุกอย่างเลยสิ่งที่ท่านบัญญัติไว้ในตำรับตำราเป็นภาษา มากมายถ้าเรามีสติตั้งมั่นอยู่ที่กาย มันจะค่อยรู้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 ไปเรื่อยๆรู้ผิดรู้ถูกรู้สุขรู้ทุกข์ รู้อะไรหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับกาย นะ เป็นเป็นแหล่งศึกษาที่มีอยู่กับเราทุกคนในการปฏิบัติธรรมะ เอาสติมาตั้งลงที่กายอย่างที่ท่านบอกในสติปัฏฐานสี่ที่ท่านขยายความไป ได้หลายอย่างเช่นเรื่องหมวดกายเวทนาจิตธรรม ถ้าสรุปแล้วก็มีแค่สองคือกายกับจิต สองอย่าง ถ้าเห็นกายก็รู้จิต ถ้ารู้จิตก็เห็นกาย แต่ท่านบัญญัติไว้เผื่อผู้มีอุปนิสัย หนักไปคนละด้านบางคนดูกายเห็นชัดบางคนดูจิตเห็นชัด แต่ว่าเมื่อเรามาปฏิบัติจริงๆดูจริงมันก็เห็นทั้งสองอย่างเห็นสองอย่างคู่กันไปนั่นแหละสลับสับเปลี่ยนกันไป เป็นไว้แต่ตรงไหนมันจะเด่นกว่ากัน ถ้าตรงไหนเด่นชัดเจนท่านก็เอาสติ เอาตรงนั้นเป็นหลัก เพราะนั้นวิธีปฏิบัติก็ ทำอย่างว่าเวลาเรามาก็พยายามมีสติระลึกรู้อยู่ที่กาย ดูกายมันเป็นอยู่ในแต่ละขณะ กายนี่พูดรวมนะ แต่ถ้าพูดย่อยเข้าไปก็เรียกว่าอายตนะที่มัน จะเกี่ยวข้องกับสิ่งต่างๆตาหูจมูกลิ้นกายใจเคยพูดให้ฟัง อาศัยการ มีสติสังเกตนะสังเกตเมื่อสิ่งเหล่านั้นมันกระทบ มันกระทบ กับ มันกระทบกันนะตากระทบรูปหูกระทบเสียงจมูกกระทบกลิ่นลิ้นกระทบรส มันกระทบกันมันจะเกิดอะไรท่านก็ศึกษาอยู่ทั้งวันทั้งคืน เดินจงกรมนั่งสมาธิหรืออยู่ธรรมดาก็ตาม แต่ถ้าปฏิบัติจริงๆแล้วอยู่ธรรมดาเนี่ยมันได้เห็นบ่อยได้สัมผัสบ่อย มันเป็นธรรมชาตินะเห็น มีสติเห็นมันเป็นไป ศึกษาอาการของกาย แล้วก็ศึกษาอาการของจิตไปด้วยถ้ามันเห็นจิตก็ดูจิตศึกษาจิตไปด้วย เป็นการเรียนรู้จากธรรมชาติที่มีอยู่กับเรานะ ในส่วนของกายก็ดูแบบ สบายๆอย่าไปบังคับอย่าไปกดดันอะไรมันดูมันเป็นไปตามธรรมชาติของมัน เอาสติอยู่ในร่างกาย หรือว่าถ้ามันเข้าไปเห็นจิตนะจิตมีความสุขความทุกข์มีความสงบมีความฟุ้งซ่านมีความ อะไรก็ตามมันเป็นสภาวะภายในจิตก็ดูศึกษาอยู่ อาการที่เราดูเราศึกษาอยู่บ่อยๆศึกษาอยู่ประจำมันจะเห็น เห็นความเกิดขึ้นในส่วนต่างๆเช่นว่าตากระทบรูปเกิดอะไรขึ้นก็จะรู้จัก เห็นความเกิดขึ้นแล้วเห็นความตั้งอยู่ของมันในส่วนต่างๆความตั้งอยู่ของกายความตั้งอยู่ของอารมณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ตั้งอยู่ แล้วก็หายไป ของทั้งหมดทั้งมวลที่มันเป็นอยู่นะ มันจะมีลักษณะอยู่สามประการเกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วก็หายไป แล้วก็หมุนกลับมาเกิดขึ้นตั้งอยู่หายไปเกิดขึ้นตั้งอยู่หายไป นี่เป็นธรรมชาติของของกายของจิตของอารมณ์ ที่มันเกี่ยวข้องกันมันจะมีสภาวะลักษณะสามอย่าง นะมันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็หายไป แต่ตัวปัญหาที่ทำให้เราไม่สบายที่ทำให้คนทั้งหลายเดือดร้อน คือไม่เข้าใจเมื่อมันเกิดขึ้นก็ก็หลง เมื่อมันตั้งอยู่ก็หลงเมื่อมันหายไปก็หลง หลงอะไรหลงยินดีบ้าง หลงยินดีหลงยินดีบ้างหลงยินร้ายบ้าง หรือบางครั้งก็เป็นเฉยๆก็เป็นสงสัยอีก เรามีความรู้สึกไป ไปหลงหรือว่าไปยึดนะไปยึดในสิ่งที่มันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป พูดย่อๆมีมีหลายอย่างนะที่มันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปทุกอย่างเลย ในส่วนของกายของจิตก็ตามของอารมณ์ก็ตามนะที่อยู่ในจิต ก็อาศัยตัวนี้แหละอาศัยอาการที่มันได้กระทบแล้วก็เกิดอะไรขึ้นได้หลายอย่างในส่วนดีบ้างส่วนไม่ดีบ้าง ส่วนชอบบ้างไม่ชอบบ้าง แต่เราอย่าไป เอาเป็น เรียกว่าตัวตนนะอย่าเป็นตัวตนว่าเป็นเราเป็นของเรา ไม่ว่ามันก็ว่าละจิตของเรามันเคยเป็นนะ มีอะไรเกิดขึ้นมันก็ว่าเราว่าของเรา ใหม่ๆแต่ว่าถ้าเรามาปฏิบัติเราก็สังเกตอาการตรงนี้แหละสังเกตอาการที่จิตมันไปว่ามันไปตู่เขา ไปตู่เอาว่าเป็นของเรา ไปตู่ดูมัน มันได้จริงหรือเปล่าเป็นของเราจริงหรือเปล่าก็ดูสังเกตไปเรื่อยๆนะ สังเกตไปเรื่อยๆสังเกตทุกวันทุกวัน ที่ปฏิบัติมาทำแบบนั้นนะ เพราะนั้นครูบาอาจารย์ก็มีส่วนสำคัญอยู่เบื้องต้น ถ้าเรายังไม่รู้เราเรายังไม่เข้าใจก็อาศัยท่าน แนะนำแต่เมื่อพอรู้วิธีการเราต้องทำเอง แม้แต่พระพุทธเจ้าก็บอกนะว่าพระพุทธเจ้าเป็นแต่เพียงผู้บอก แต่ผู้ที่จะปฏิบัติเป็นหน้าที่ของพวกเราทั้งหลาย ท่านไม่สามารถจะมาปฏิบัติให้เราได้ นี่ก็แสดงว่าคำสอนที่ท่านบอกไว้นั้นมันก็อยู่กับเราเหมือนกัน ถ้าเราไม่เอามาปฏิบัติมันก็ไม่เกิดผล แต่ว่าเมื่อเรามาปฏิบัติมันจะเห็นเหตุต่างๆเห็นเหตุเช่นว่าท่านให้ว่าเช่นว่าท่านให้สำรวมอยู่ในกายมีสติระลึกรู้อยู่ในกาย เราก็ไปทำเลยนะไปทำลองตั้งสติดู ทำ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 แต่ว่าก็อย่าเพิ่งไป คิดอะไรมากนะตอนอย่าเพิ่งไป อยากอะไรมากให้ทำไปซะก่อน บางทีบางคนเพิ่งทำไปเพียงเล็กๆนั้นก็มีปัญหามาทำทำไมไม่เป็นอย่างนั้นทำไมไม่เป็นอย่างนี้ตอนนั้นมันยังไม่ถึงเวลาของมัน เราอย่าไปปรารถนาในสิ่งที่มันจะเกิด ให้ทำไปซะก่อนสักระยะ พอสมควร ทำไปทำไปบางทีปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติไม่ได้ถามนะ ไม่ได้ถามมากเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันจะบอกในตัวเอง เช่นว่าเรากำหนดรู้กายว่าจะกำหนดรู้กายบางครั้งมันก็แวบออกไป ในอดีตบ้างอนาคตบ้าง คนที่มีปัญญาอยู่ก็จะรู้จักว่ามันแวบไปก็กลับมามาตั้งใหม่ก็แวบไปอีกกลับมาตั้งใหม่แวบไปอีกกลับมาตั้งใหม่ก็ทำอย่างนั้น ทำทุกวันทุกวันทุกวันจนจิตเรามันจะเห็นสติเรามันจะรู้จักว่า อาการที่จิตออกไปมันจะรู้เท่ารู้ทัน มันก็จะหยุดลงหยุดไม่ออกไปถ้าเรารู้เท่ารู้ทัน ถ้าเราสติปัญญาไม่มากมันไปบ่อยมาบ่อยไปบ่อยมาบ่อยมันจะเกิดความ เข้าใจว่าสิ่งที่มันออกไปมันก็เรื่องเก่าลักษณะเก่าไม่มีอะไรน่าสนใจมันก็จะปล่อยวางตัวนั้น ไปก็มันไม่ไปนะ ถ้ามันปล่อยวางมันไปมันก็อยู่อยู่ในปัจจุบัน ถ้าเราปัญญามันก็จะไปจนเหนื่อยนั่นแหละไปจนเหนื่อยแต่ว่าเราก็รู้มันมันไปก็รู้ว่ามันไป ไปที่ใดรู้ทุกครั้งที่มันไปที่มันออกไป อาการรู้ว่ามันจะเกิดความเข้าใจลักษณะของจิตที่ไป มันก็จะปล่อยวางในการที่มันไป บางทีมันไปเราก็ไม่สนใจเราก็อยู่ในปัจจุบัน ทีนี้มันจะเห็นความแตกต่างว่าอาการที่จิตออกไปแล้วเราตามไป มันได้อะไรแล้วก็อาการที่จิตของเราไม่ตามไปเราอยู่ในปัจจุบันอยู่ในกาย มันได้อะไรมันจะมีข้อเปรียบเทียบเกิดขึ้นนะถ้าเราดูไป จะเห็นอะไรเห็นความเหนื่อยเห็นความอ่อนความเพลียเห็นความไม่สบายในการที่จิตออกนอก แต่เมื่อจิตของเราตั้งอยู่ในปัจจุบันอยู่ในกายมันจะมีความสงบมีความเยือกเย็นมีกำลัง ถ้ามันเห็นผลสองอย่างนี้ขึ้นมาเทียบเคียงอะไรมันไม่เอามันไม่ไป จิตมันจะไม่ไปข้างนอก เพราะอะไรเพราะรู้แล้วว่าไปไม่มีไม่มีอะไรไม่ได้อะไร แต่ก่อนมันสงสัยว่าจะมีความสุขเพราะการออกไปคิดอย่างนั้นนะ แต่พอเรามามีสติติดตามดูมันบ่อยๆแล้วก็เห็นอาการที่มันไปแล้วก็เห็นอาการที่มันอยู่ มันจะมีข้อเปรียบเทียบ ว่าอาการที่จิตอยู่มันดีกว่า มันไม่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 อ่อนเพลียแล้วก็มีกำลังแล้วก็มีความเยือกเย็นขึ้นมา ทีนี้ไล่ยังไงก็ไม่ไปไม่อยากออกไป ไม่อยากออกไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งภายนอก รู้ว่ามันเป็นเหตุทำให้จิตเราอ่อนกำลัง แต่ถ้าเราเป็นฆราวาสต้องการจะยุ่งเกี่ยวก็ยุ่งเกี่ยวอยู่แต่ว่ายุ่งเกี่ยวแบบมีปัญญาว่าเราจะทำไปตามหน้าที่ แต่เสร็จเมื่อไหร่เราก็จะกลับเข้ามาอยู่กับตัวเอง มันจะมันจะแตกต่างกันนะ มันจะแตกต่างกันถ้าเราเห็นผลในการที่จิตอยู่แล้ว จิตอยู่ในกายแล้วก็จะ มีปัญญาถ้าต้องการออกไปทำประโยชน์เกี่ยวกับทางโลก ก็ไปคิดไปปรุงไปแต่งก็ได้แต่ว่าเสร็จเมื่อใดก็กลับเข้ามาทันทีกลับมาอยู่กับตัวเองนะ นี่คือผลที่มันแตกต่างกันจากคนที่ไม่ได้ฝึกไม่ได้เห็นในส่วนนี้คนทั้งหลายส่วนมากถ้าไม่เห็นในส่วนนี้ก็จะปล่อยไปข้างนอกหมดเลย จนเหนื่อยจนล้าแล้วก็หลับไปตื่นขึ้นมาเอาไหม เพราะนั้นวิธีการปฏิบัติก็ทำลักษณะนี้ หรือว่าแม้แต่เรื่องของจิตก็เหมือนกันนะเรื่องของจิตที่มันปรุงมันแต่งทุกส่วนทุกทุกประการที่มันปรุง ก็กำหนดลักษณะเดียวกัน กำหนดลักษณะเดียวกันทีนี้เมื่อจิตมันอยู่กับกายแล้วเราอยากศึกษาเรื่องกายในส่วนละเอียดก็ได้ จะให้มันศึกษาเรื่องกายให้เป็นของ ไม่เที่ยง ให้ให้ให้เป็นของไม่เที่ยงไม่ใช่ว่าไปว่าเอานะให้ว่าว่าเป็นของไม่เที่ยงกายไม่เที่ยงรูปไม่เที่ยงเวทนาไม่เที่ยงสัญญาไม่เที่ยงเป็นการสวดการว่าเอาเฉยๆแต่การที่เราปฏิบัติด้วยการเห็นมีสติเห็นอยู่บ่อยๆเห็นอยู่ประจำเห็นจนมันเป็นเป็นไม่เที่ยงเองมันนะ เห็นจนมันเป็น เป็นเป็นสภาวะที่มันแสดงให้เราดู ว่ามันไม่ไม่เที่ยงจริงๆมันทุกข์จริงๆมันยึดมั่นถือมั่นไม่ได้จริงๆเพราะสติเราเห็นอยู่รู้อยู่ ตรงนี้มันจะต่างจากการที่เราสวด อาศัยสติที่เห็นบ่อยๆอาศัยปัญญาสังเกตบ่อยๆมันจะเห็นเราไม่เที่ยงจริงๆเห็นเราไม่เที่ยงมันเป็นอย่างนั้นจริงๆเป็นลงที่ใจของเรานะไม่ได้ว่าไม่ได้ว่าไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาไม่ได้ว่า มันจะเห็นแล้วก็เข้าใจในตัวเองว่าสิ่งต่างๆเกิดขึ้นตั้งอยู่หายไปสิ่งต่างๆ เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตามันจะไม่เหมือนกับเราสวดนะมันจะเป็นอยู่ภายในใจของเรา เห็นที่ใดก็เป็นอย่างนั้น ได้ยินที่ใดก็เป็นอย่างนั้นได้สัมผัสที่ใดก็เป็นอย่างนั้น ถ้าตัวนี้ตั้งอยู่ในจิตของเราประจำมันจะมีความเยือกเย็นมีความสงบไม่ทุกข์นะทุกข์มีอยู่แต่ว่าเราไม่ทุกข์ เพราะนั้นการปฏิบัตินี้เพียงแต่เริ่มต้นถูกเท่านั้นแหละอาตมาว่าไม่มาก ไม่มาก เพียงแต่เราหาสถานที่นะ หาสถานที่ที่เหมาะสมมีโอกาสมีเวลาในการอยู่ส่วนตัว พอสมควรแล้วก็มีเวลาอยู่ในสังคมบ้างเป็นการปรับอารมณ์ให้มันเป็นปกติ เพราะว่าเราอยู่ในโลกเราจะอยู่ส่วนตัวตลอดมันก็เป็นไปไม่ได้ เราต้องเกี่ยวข้องกับสังคมเกี่ยวข้องกับผู้อื่น แต่ถ้าเราปรับความเห็นปรับการเป็นอยู่ของเราให้มันเป็นปกติ อยู่ส่วนตัวก็ได้อยู่ในสังคมก็ได้ไม่มีโทษมีภัยต่อใคร ทีนี้เราไปไหนเราก็จะเป็นคนที่ปกติ ไม่เป็นคนนอกโลกไม่เป็นคนเหนือโลกอะไรเป็นคนธรรมดา ที่อยู่ไหนก็ทำตัวให้มีประโยชน์ทำตัวให้มีความสุขได้ นี่ก็เรียกว่าปฏิบัติธรรมเป็นธรรมนะถ้าปฏิบัติธรรมไม่เป็นธรรมบางทีก็ไปขวางโลกเกินไป อยู่กับโลกก็ไม่ได้ อะไรก็ผิดไปหมดเลยนะ อะไรก็ผิดขวางหูขวางตา ไม่ถูกจิตถูกใจหมดอย่างนั้นยังไม่ถูกนะแต่ถ้าปฏิบัติธรรมถูกแล้วอยู่ที่ไหนฉลาด ฉลาดในการปรับตัวทำยังไงเราจะไม่เป็นที่รังเกียจของคนอื่นทำยังไงเราจะไม่ เอ่อเป็นที่เรียกว่ามีประโยชน์ต่อคนอื่น หาช่องหาทางที่จะอยู่ร่วมกับโลกได้ นอกจากว่ามันถึงระดับจริงๆนะถึงระดับจริงๆมันถึงจะออก แต่แต่แต่ถ้าทำโยมเนี่ยมันก็ปรับง่ายนะแต่ถ้ามันเห็นโทษจริงๆเห็นภัยจริงๆถึงจะออกบวช ตัดได้เลยแต่ถ้าเรายัง ปัญญาไม่มากเห็นโทษยังไม่มากมันก็สามารถใช้ปัญญาในส่วนนี้อยู่ในโลกได้ แบบไม่ให้โลกทับแบบไม่ให้โลกมากดขี่จิตใจของเรา อาจจะกดขี่ ร่างกายได้อยู่แต่ว่าจิตใจของเราไม่มีอะไรสามารถกดขี่ได้ มาบังคับได้ถ้าถ้าเรามีธรรมนะถ้าเราเข้าใจ มีช่องที่จะทำใจให้สบายได้ เพราะนั้นการปฏิบัตินี้ ถ้าเราเข้าใจไม่ยาก แต่ต้องใช้เวลาในการดำเนินและก็ใช้สถานที่ ในการดำเนินผลมันจึงจะเกิดขึ้น นะ ใช้เวลาใช้ความอดทน ในการปฏิบัติ อย่าอยากเกินไปอย่าขี้เกียจเกินไปเอาพอดีพอดี ทำไปตามธรรมชาติที่มันเป็นอยู่สำคัญคือความรู้สึก ความรู้สึกให้รู้ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น ในกายในจิตศึกษาทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นในกายในจิต ดีก็ศึกษาชั่วก็ศึกษาทุกข์ก็ศึกษาสุขก็ศึกษา ทำความเข้าใจทุกอย่างที่เกิดขึ้น ก็จะเป็นคนธรรมดานะ เป็นคนธรรมดา คำว่าคนธรรมดาไม่ใช่ธรรมดา เป็นพระอรหันต์ก็ยังไม่ใช่เป็นพระอริยบุคคลก็ยังไม่ใช่ เป็นคนธรรมดาเนี่ยสบายที่สุด เป็นคนที่ไม่มีโลภมีโกรธมีหลง ถ้ามีโลภมีโกรธมีหลงอยู่ก็ไม่ธรรมดา ตอนนี้ทำให้เราเป็นคนธรรมดาอยู่กับ สิ่งอยู่กับธรรมชาติได้ เราก็จะสบาย ในการเป็นอยู่ เพราะฉะนั้นในช่วงมาปฏิบัติก็ ตั้งใจแล้วก็เอาไปทำต่อที่บ้านนะ ถ้ารู้จักแนวทางแล้วเอาไปทำต่อ ไปทำต่อก็ไม่ใช่ว่าจะไปนั่งแต่สมาธิเดินแต่จงกรมอยู่บ้านนะก็อยู่แบบที่เป็นนั่นแหละเพียงแต่มี ข้อปฏิบัติ สิ่งไหนที่มันจะเสียหายมากเกินไปเป็นศีลเราก็ระวังเอา แต่ว่าการฝึกสติการสร้างสติการสั่งสมสติเราทำได้ ถึงแม้ว่ามันจะไม่สะดวกมันก็มาอยู่ในที่สงบแต่ว่าก็ได้ก็มีส่วนอยู่นะ มันมีโอกาสมีเวลาอยู่ที่เราจะสั่งสมความเข้าใจในเรื่องต่างๆบางทียิ่งชัดกว่าอีกเพราะว่ามันอยู่ในสนาม อยู่ในสนามรบอยู่ในเวทีอยู่บนเวที ถ้าเจอกับความโกรธก็โกรธจริงๆนะ เกิดมีคนมายั่วมายวนแต่ไม่เกิดราคะโทสะก็มีจริงๆเราจะอดได้ขนาดไหน อันนี้ก็เรียกว่าขึ้นเวที ถ้าชกแล้วแพ้ก็กลับมาซ้อมใหม่ <laughs> มาเข้าค่ายซ้อมใหม่เอาไปเอาไหมแต่ว่ามันไม่แพ้เลยหรอก การแพ้กิเลสไม่แพ้เลยแพ้เพื่อจะชนะ ยิ่งเจ็บหนักยิ่งจะมีปัญญามากเวลาเรา ไปต่อสู้ใหม่นะบางครั้งเรากลับไปอยู่ในสังคมโลกถูกเขากระทำหรือว่าเรากระทำเขาเจ็บปวดมากทรมานมากจิตใจ แต่เรากลับมาใหม่มาพิจารณาใหม่ตั้งต้นใหม่ เห็นวิธีการเราไปใช้ใหม่ ก็ซ้อมอยู่ลักษณะนี้นะก็จะค่อยพัฒนาไปเรื่อยๆ ก็เอาไปพิจารณาดูปฏิบัติดูนะนี่พูดจากการปฏิบัติ ที่ทำมา หลายปีสามสิบปี มันสรุปลงว่า มันไม่มาก พระไตรปิฎกก็อ่านหรืออ่านจนจบหมดเลยนะพระไตรปิฎก มันมีอะไรบ้าง แต่ก่อนครูบาอาจารย์ว่า ตู้พระไตรปิฎกเคลื่อนที่ก็คือตัวเราก็ไม่เข้าใจ แต่มาปฏิบัติมาศึกษาโอ้ถึงเข้าใจโอ้มันมันมันเป็นอย่างที่ท่านว่า เป็นอย่างที่ท่านว่าที่ท่านเอาไปบัญญัติไปเขียนก็เอาจากกายวาจาใจของเราไปเขียนขึ้นมา ถ้าเรามาศึกษาที่นี่ก็จบเลยแหละ เอาสติมาตั้งไว้ที่กายที่จิตเรียนรู้อยู่ตรงนี้ ถ้าเรารู้เราเข้าใจในส่วนนี้พอไปดูตำราทีนี้มันยิ่งง่ายเลย มันประมวลปั๊บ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 ไปเลยไม่ได้ยากเลยทีนี้ เพราะว่าเราดูกายดูจิตพอแล้ว เพราะนั้นก็เอาไปปฏิบัติเอาไปภาวนาเด้อไป
පච්චස්සෝසුං භගවා ඒතදවෝච. ඒකායනෝ අයං භික්ඛවේ මග්ගෝ සත්තානං විසුද්ධියා ශෝක පරිද්දවානං සමතික්කමාය දුක්ඛ දෝමනස්සානං අත්ථගමාය ඥායස්ස අභිගමාය නිබ්බානස්ස සච්චි කිරියාය යදිදං චත්තාරෝ සතිපට්ඨානා.